สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบเครื่อง X-Pro 5 ของเรา ว่าใช้งานง่ายนะครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ขับรถมาความร้อนขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าพัดลมไม่ทำงานนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆ เหมือนเดิมครับ เปิดสวิตช์ on กุญแจ เสียบหัว VCI ตัวนี้เป็นยาริสปี 2006 ครับ หรือเรายังไม่รู้ปีรถก็ได้แล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่เครื่องสแกนครับ ครับ ตัวนี้ผมได้ถอดปลั๊ก พัดลมไฟฟ้าไว้ได้ต่อหลอดไฟจะได้ง่ายครับ เพราะว่าฝนตกเลยเสียงรีเลย์ไม่ค่อยดังไม่ค่อยชัด เอเชียนะครับ โตโยต้า โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เครื่องกำลังโหลด นี่ใช้งานง่ายครับ จบงานไวนะครับ 16 พินนะครับ ตัวนี้ของเราฟังก์ชันเต็มที่มี 24 โวลต์ด้วยครับผม ราคาสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนช่างครับ นี่ยาริสค่ะ เข้ายาริสครับ กดแปลภาษาก็ได้ครับ ตัวนี้ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ หรือกลับ เห็นไทยแลนด์เข้าได้ครับ ตัวนี้ต่ำกว่านะครับ ปี 2006 ลบเนี่ยดูลบอะครับ อันนี้จะขึ้นนะครับ แปลก็ได้ ตัวนี้ เป็นกุญแจบิด ไม่มี smart key โอเคครับ นี่ครับ รถคันนี้ปี 2006 เครื่อง 1N ZFE นะครับ นี่ยาริสเราเข้าต่อได้เลยครับ แล้วก็ ตกลงได้เลยครับ อันนี้จะวางแนวนอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ครับ <coughs> ตอนนี้เป็นระบบแอร์ manual นะครับ ส่วนใหญ่เครื่องสแกนที่ว่าเข้าไปสั่งการแอร์ได้ต้องเป็นแอร์ระบบ ส่วนใหญ่เป็นดิจิตอลนะครับ ถ้าเป็น manual ยังไงก็เข้าไปสั่งการไม่ได้หรอกครับ เผื่อลูกค้า ยังสงสัยอยู่ครับ เราเข้าเลยครับ Engine กดแปลภาษาก็ได้ครับ ตกลง ครับ เข้าตัว test เลยครับ Emission Test โอเค กดแปลภาษา เราก็เลือกเนี่ยควบคุมพัดลมระบายความร้อนไฟฟ้า นะครับ แปลภาษาก็ได้ ตกลง นะครับเขาถามอะไรอีกเงี้ยครับไม่มีข้อมูลตรวจสอบ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test แล้วนะครับ จะเปิด on ไฟก็จะติด On นี่ครับไฟมาปกติ นะครับ อันนี้ on อยู่ off ดับ แสดงว่ารีเลย์ใช้ได้ตัวนี้พัดลมเสียเนี่ยอย่างเงี้ยใช้งานง่ายครับ เนี่ย on อย่างเงี้ยแทบไม่ต้องรื้อไปนั่งเช็คฟิวส์ง่ายครับ เนี่ยครับ off ไฟดับ อย่างนี้เราก็ แน่นอนเลยคือพัดลม นะครับพัดลมไฟฟ้า เราจะได้ไม่ต้อง วนหาและจบงานไวนะครับผมตัวนี้ ราคาสบายๆสำหรับเพื่อนช่างนะครับของเรา ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ Big Scanner ครับขอบคุณครับ